สิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า เก้า สิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าหกเก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสอง สามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งหก นะครับเม็ดเดียวคือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าปีนี้เป็นปีของปู่นะครับเป็นแค่แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์ก็ คิดว่าปู่จะประเดิมด้วยสามตัวเลยปีงูใหญ่เลขมงคลก็คือเลขเก้ากับเลขเจ็ดนะครับก็ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกับอาจารย์นะครับเนาะก็ขอให้สมปรารถนาใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพราะงวดที่แล้ว เราก็เข้าไปที่อ่า สี่ห้านะครับห้าสี่สี่ถ้ามันออกสี่สี่ห้าเราก็จะโอ้ได้เยอะเลยแต่ว่านี่มันออก ห้าเอ้ยถ้ามันออกห้าสี่สี่ห้าเนี่ยเราจะได้เยอะนี่มันออกห้าสี่สี่ก็เข้าคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ นะครับสี่ห้าเรามาเป็นตัวที่จุดชนเลขธูปแล้วมาแต่ว่ามันไปอยู่คู่หน้าถ้ามันอยู่คู่หลังเนี่ย เราถึงจะได้ตังค์นะครับแต่ว่าถ้าสายวิ่งเนี่ยถ้านับตั้งแต่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาไม่เอาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็สี่งวดแล้วเลขวิ่งยังไม่พลาดเลยนะครับงวดหน้าก็จะเป็นงวดที่ห้าก็ขอพรปู่ว่าเออ ขอของขวัญปีใหม่นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยก็เป็นปีมะโรงเป็นปีของปู่ด้วยก็อยากให้ปู่เนี่ยเมตตานะครับปีของปู่คืองูใหญ่เนี่ยก็เลขเก้าอยู่แล้ว นะครับเลขมงคลก็คือเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งอยู่แล้วก็เลยขอปู่ว่าขอจากสามตัวเลยเออขอสามตัวรวยๆใส่ปีใหม่เลยเนาะจะได้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเนาะ ก็ฟังอีกครั้ง สิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง สามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหก ปกติอาจารย์จะตัดหนึ่งเจ็ดให้แต่รอบนี้ไม่ได้ตัดก็ไปตัดเอาแล้วกันนะครับตำแหน่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้อไปตัดเอาเด้อนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์มาคลิปต่อก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ